ครับ สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนูญยนต์เช่นเคยครับ ครับ นี้เป็น เอ่อ HINO Mega ครับ HINO Mega ซีรีส์ห้าร้อยครับ ซีรีส์ห้าร้อยตัวแรกนะฮะ ตัวแรก สีรถเดิมนะครับ ไม่เคยทำสี ครับดูซีรีส์ห้า สภาพเดิมนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นเมกาหกเมตรห้าสิบนะครับที่ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ช่วงหกเมตรห้าสิบ เดี๋ยวนี้เราให้ดูสภาพที่สภาพเดิมนะครับ ตรงขางเป็นเหล็กพื้นเหล็กนะครับ พวกนี้เป็นเหล็กแล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างใหญ่ช่วงล่างเป็นเหล็กแล้ว ข้อแป๊บประปา นะครับ หกเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดห้า ตัวนี้เป็นช่วงยาว ช่วงยาวหกเมตรห้าสิบ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบสภาพเดิมๆได้ หรือว่าเก็บงานให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ใครหาตัวยาวที่ไปวิ่งงานที่ งานเบาๆนะครับ ใส่ของมากๆ ต้องตัวนี้เลยครับ ยางดีทุกเส้นครับ เครื่องการันตี เครื่องวิ่งน้อยสามแสนกว่าโลเอง ดูคัสซีสวย เฟืองท้ายไม่เคยแกะ เครื่องไม่เคยแกะ เกียร์เดิม ดู ข้างในครับ ดูข้างในเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็น พวกนี้เดิมนะครับ เดิม เป็นเพจเป็น สติกเกอร์ที่มากับรถยังครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูครับ ครับ นี่เดิมนะครับ เดิม พวกนี้เพจเปิดอะไรเดิมหมดนะครับ นี่เดิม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  เดิมทั้งหมดเลย ของที่มากับรถเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟัง ติดเครื่องแล้วยกหัวเก๋งให้ดูครับ ดูเลยครับ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าดูสภาพเดิมไว้ก่อนครับ เครื่องการันตีเลยครับ เครื่อง ไม่มีรั่วมีซึมไม่มีหลวม ครับดูเกียร์วัดน้ำมันเครื่องครับ เกียร์วัดน้ำมันเครื่องไม่มีอาย เครื่องรับประกันครับผม เครื่องเงียบ ครับตอนนี้เป็น เก้า เจ นะครับ หกเมตรห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า ราคาเบาๆครับราคา เจ็ดแสน สี่หมื่น บาท ครับ สนใจก็โทรมาต่อได้ลดได้ครับ ถ้าเก็บงานก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยถ้าไม่เก็บงานก็ราคา ประมาณนี้แล้วก็มีส่วนลดครับผมถ้าซื้อจริงลดจริงครับ ดาวน้อยครับผ่อนสบายต้องที่เต็นท์กำนันธรรมนูญ ขอบคุณครับ